ครับพี่น้อง ดูอะไรนี่เห็นไหมใครรู้จักหมากคืออะไรมองน้องมอง มองมอง มันคืออะไร หมากครับพี่น้อง หมากหมากไปเก็บหมากมา เห็นไหมเหลืองอลามหมด เหลืองก็มีเขียวก็มีเนาะเหลืองก็มีแดงก็มีเนาะ โอ้ยไปเก็บหมากมาเมื่อวานนะสวน ยังไม่หมดไปเก็บไม่หมดไปมันด่วน หมดเวลามันเย็น ไปกลับมาเย็นยังอยู่อีกหลายตัวยังไม่ได้เก็บ เนาะ เนี่ย ทำพื้นที่ไว้ตั้งเยอะนะ จะมาตาก มา มะพร้าวก็มีนะพี่น้องเห็นไหม อันนี้ลูกสุกแล้วนะ สุกแล้วเขาแยกทหารยังแกะได้เร็วไง เห็นไหม เยอะอยู่นะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวไปเก็บอีกน่าจะได้อีกสักเท่านี้แหละนะอีกสวนอีกหลายสวนอยู่ไม่ใช่สวนนะอีกหลายสวน โอเคนะพี่น้องแค่นี้แหละสวัสดีครับจะไปธุระที่ตลาดหมู่บ้านอีกแล้ว